สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดนะครับต่อจากเมื่อวานนะครับมาเรื่องของการเลือกเบอร์โทรศัพท์มงคลนะครับว่า ขั้นตอนหรือ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกเบอร์โทรศัพท์ใหม่ นะครับเบอร์มงคลนะครับว่าเราต้องคิดแบบไหน เราต้อง ใช้อะไรในการตัดสินใจนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อวานอย่างแรกก็คือว่า จุดมุ่งหมายครับคือเราต้องมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วว่า เราจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับ เราอยากให้อะไรดีขึ้นนะครับพอเรารู้แล้วเรามั่นใจทุกคนอยากให้ดีขึ้นแหละครับแล้วก็ดีขึ้นไป ในความเป็นไปได้นะครับที่มันไม่เกินไปไม่โอเวอร์นะครับไม่ อะไรที่เหมือนกับ มันเหมือนกับ ให้มันอยู่ในบนหลักของความเป็นจริงและความเป็นไปได้นะครับคราวนี้ ต่อไปเลยอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้ก็สำคัญมันจะใช้ในการเป็นพื้นฐานในการเลือกเบอร์เลยนะครับ พื้นตัวนี้สำคัญเป็นพื้นฐานในการเลือกเบอร์ซึ่งเป็นเรื่องจริงแล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องอยู่บนของความเป็นจริงด้วยนะครับก็คือนะครับอาชีพ นะครับหรือสิ่งที่คุณทำ นะฮะอย่างน้องๆบางคนนะครับที่เป็นพนักงานหรือ พี่ๆบางคนที่เป็นระดับของ ผู้จัดการผู้บริหารหรือคนที่มี ระดับหัวหน้างานอย่างเงี้ยนะครับคือเราใช้คำว่าพนักงานก็จริงแต่อย่าลืมว่าพนักงานแต่ละคนมีอาชีพที่ในจุดที่รับผิดชอบมันต่างกันนะฮะในหน้างานมันต่างกันคือบางตำแหน่งใช้เรื่องของการคำนวณนะครับบางตำแหน่งใช้เรื่องของการวางแผนนะครับบางตำแหน่งใช้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารองค์กรคือมีลูกน้องอยู่ใต้องค์กรค่อนข้างเยอะนี่ก็คือระดับของหัวหน้างาน อย่างบางตำแหน่งก็อย่างเลขานะครับเลขา เขาก็จะมีหน้าที่การรับผิดชอบงานที่มันต่างไป นะครับดังนั้น มันเลยสำคัญนะครับสำคัญมากๆขนาดพ่อค้าแม่ค้านี่ยังสำคัญเลยคือ เราไม่ได้ขายของแบบเดียวกันถูกต้องไหมครับ คือเราขายของในลักษณะต่างๆกันไปบางคนขายอาหารบางคนขายเสื้อผ้านะครับบางคนขายเครื่องนุ่งห่มสินค้าแฟชั่น อย่างผมขายเบอร์ ผมวิเคราะห์เบอร์ถูกไหมเนี่ยนี่คือการขายต่างกันคือสิ่งที่ขายต่างกันไปตัวเลขก็จะต่างกันนะครับ มันต้องต่างกัน ดังนั้นบางคนบอกว่าจะบอกว่าเป็นอาชีพเลยไม่ได้นะครับบอกอาชีพหมอคุณเป็นหมออะไรล่ะ เห็นไหม หมอผ่าตัด มันก็ต้องแตกต่างจากหมอฟันหรือเปล่า เป็นหมอศัลยกรรม ศัลยแพทย์ เป็น หมอที่อยู่อนามัย เห็นไหมครับมันจะต่างกันนะฮะ ต่างกันตรงที่ว่าในแต่ละคนแต่ละอาชีพเนี้ยเขาทำในสิ่งที่ต่างกัน เราก็จะต้องหาเลขครับหาตัวเลขหรือเลือกตัวเลข ที่มันเหมาะกับ ที่เขาเป็น ที่แต่ละคนเป็นนะครับให้มันตรงนะครับอย่างบางคนเป็นพนักงานเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นพนักงานต้อนรับอย่างเงี้ย เขาก็ต้องมีเสน่ห์จริงไหม ใช่ไหมครับอย่างเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ย ผู้บริหารก็ต้องค่อนข้างมีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นเบอร์ก็ต้องส่งผลตัวเลขต้องส่งผล ให้ตัวเขาค่อนข้างดูแล้วเขาค่อนข้างมั่นใจเพื่ออะไรครับเพื่อลูกน้องจะได้ฟังลูกน้องจะได้ ปฏิบัติงานตามที่สั่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีนะครับ คือ เราต้องเลือกให้มันตรงครับแล้วก็ต้องที่สำคัญเวลาที่เราจะเลือกเบอร์โทรศัพท์เวลาที่เราไปปรึกษาใครนะครับที่ว่าจะให้เขาเปลี่ยนเบอร์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปบอกแค่อาชีพเขานะครับ คือเราต้องบอกด้วยนะครับว่าหน้างานเรามันต้องใช้เรื่องอะไรเป็นหลักนะครับเอาเข้ามาเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องบอกเขาด้วย <laughs> มันไม่ได้บอกว่าแค่อาชีพ อยากดีขึ้นไม่ได้นะครับคือถามว่ามันก็ มันจะรวมๆไม่ได้ถ้าคุณอยากให้งานดีๆอยากได้ให้มันดีๆให้มันตรงเลยจริงๆมันก็ต้องใส่รายละเอียด มันก็อาจจะดูยุ่งยากกว่าการที่แบบอยู่ดีเดินไปซื้อเบอร์ ถูกไหมฮะเปิดหนังสือเปิดหนังสือเปิดหนังสือเบอร์เลขดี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 มันดีอะครับมันดีทุกเลขอะครับ ผมบอกเลยตัวเลขมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ เลข0ถึงเลข9เนี่ย ไม่ใช่ว่าไปทางชั่วร้ายอย่างเดียวเลข0ก็ไม่ได้ว่าจะชั่วร้ายอย่างเดียวนะครับข้อดีเขามีนะฮะแค่ว่าเรารู้หรือเปล่า ถ้าเราจะเอาเขามาใช้ถูกที่ถูกทางใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับตัวเราหรือเปล่าเท่านั้นเองครับมันไม่ใช่แค่เลขคู่ที่มันดีนะฮะ เลขมันต้องตรงครับเลขมันต้องเป็นเราเลขมันต้องเหมาะเลขมันต้องเสริมอาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ อันนี้มันสำคัญจริงๆนี่ก็เลยต้องมาบอกกันไว้นะครับก็คือ มันเป็นข้อสำคัญไม่งั้นไม่บอกนะฮะก็จะผมจะค่อยๆครับใจเย็นๆครับก็ติดตามฟังในคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับก็ ไม่ต้องไปรีบร้อนครับตัวเลข0ถึง9นั้นเขียนได้เป็นเล่ม0ถึง9พูดได้เป็นปีนะครับ คือ มันต้องใจเย็นๆครับอย่าไปซีเรียสมันงั้นมันใช้เราใช้ช่วงเวลาแบบเนี้ยในการเรียนรู้กันผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมรู้นะครับคือในสิ่งที่ผมรู้แล้วก็ในความเชื่อในความคิดของผมในแนวทางของผมนะครับคือ แนวทางของผมอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแนวทางของหลายๆคนอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้ผมจะ ก็อยากจะได้รู้ว่าเวลาที่ผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้ใครผมใช้แนวทางวิธีคิดวิธีการวางเบอร์โทรศัพท์ของผมมันเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนเพราะเบอร์ผมมันจะ พูดตรงๆเบอร์ผมมันแปลกกว่าคนอื่นอยู่แล้ว มันแปลก มันไม่หมายว่าดีกว่าหรือแย่กว่า แต่มันวิธีคิดหรือสิ่งที่เราคิดมันจะต่างกันผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังเพื่อเราต้องได้ของดีครับ คือมันไม่ได้จำเป็นต้องมาเปลี่ยนกับผมแต่เวลาไปเปลี่ยนกับคนอื่นหรือไปเปลี่ยนกับ ท่านอื่นๆนะครับผู้มีความรู้คนอื่นๆเราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกเขานะครับคือมันเป็นการช่วยเขาด้วยเขาจะได้รู้และละเอียดมากขึ้นจะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่า เราก็ต้องให้รายละเอียดเขาครับช่วยเขาด้วยนะครับต้องเป็นอย่างนั้นเราจะได้เบอร์โทรศัพท์ที่มันดีจริงๆนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันถ้าใครชอบก็ฝากไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากครับมันไม่มีคลิปผมไม่มีอะไรซีเรียสครับยิ้มๆขำๆง่ายๆครับเราต้องรอดอย่างที่ผมบอกครับมีอะไรทำก็มานั่งอัดคลิปอยากให้อัดคลิปอยากให้ทำคลิปก็ทำแล้วนะครับทำแล้ว ก็ฟังกันหน่อยครับ ถ้าก็ใครที่อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ อยากรู้ว่าเบอร์ที่ตัวเองใช้เป็นยังไงมันดีไหมมันตรงหรือเปล่านะครับ ก็ inbox เข้ามาทางผมก็ได้หรือโทรมาก็ได้นะครับโทรมาทางเบอร์โทรศัพท์มันมี2เบอร์ครับมันมี080นะครับเบอร์ผมนะครับ 080-4599989 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งซึ่งมันเบอร์นี้โทรมันจะเปิด24ชั่วโมงเลย ก็คือ092ครับ8782639นะครับเวลาทำงานของผมนะครับต้องบอกเลย ส่งข้อความ inbox หรืออะไรมาอย่างเงี้ยมันได้ตลอดID Line ก็ finston นะครับ FINSTON นะครับ999นะครับ คืออันเนี้ยเข้าได้ตลอด24ชั่วโมงแต่ถ้าจะโทรมานะครับคือผมบอกเลยนะครับ 10โมงถึงตี 3ครับ มันได้ถึงตี 3ดึกผมไม่กลัวผมกลัวเช้าครับเพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างที่นอนดึกเพราะว่าก็ศึกไม่มีเราต้องศึกษาอ่านหนังสือบ้างดู YouTube บ้างอะไรแบบนี้นะครับก็เพิ่มเติมความรู้ไปตลอดแล้วถ้ามีอะไรดีก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เบอร์มงคลเบอร์เศรษฐี เบอร์บ้านๆเบอร์บ้านนอกนะครับ ก็ ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ